น้องเป่าเปาโชว์เต้นจริงจังกุ๊บกิ๊บลั่นไม่คิดว่าลูกจะกล้าทำ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่มีความสามารถล้นหลาม น้องเป่าเปา ลูกสาวคนสวยของบี้ ทัศภาค และกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ นอกจากจะเป็นเด็กที่น่ารักและตลกแล้ว ยังเป็นเด็กเรียนดีกิจกรรมก็เด่น แถมยังเล่นเปียโนแล้วก็เต้นเก่งมาก ล่าสุดแม่กุ๊บกิ๊บได้ออกมาโพสต์คลิปหลังน้องเป่าเปาได้มีโอกาสถูกเลือกไปลงเต้นพักครึ่งการแข่งขันกีฬา โดยคุณแม่กุ๊บกิ๊บได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Half Time Show Homecoming Basketball Game at School วงเล็บ Fan Come by her daddy เด็กหัวล้านหน้ากลมในวันนั้นสู่นักเต้นพักครึ่งกีฬา การแข่งขันในวันนี้ โชว์เต้นจริงจังครั้งแรกของพี่เป่าเปาป๊าป๊ากับมาม่ากรี๊ดจนคอจะแตก ไม่คิดว่าลูกจะกล้าทำน่าเอ็นดูมากปอลองานโรงเรียนสนุกมาก เด็กในโรงเรียนช่วยกันจัดการใครถนัดด้านไหนสนใจด้านไหนก็ช่วยกันทำแบ่งหน้าที่เปามีรุ่นพี่สอนเต้นให้ โดยลงคอร์สเรียนฟรีกับรุ่นพี่ทุกอาทิตย์ รุ่นพี่ช่วยฝึกสอนจัดการเตรียมงานให้น้องๆ ผ่านน้องโชว์และจะมีโชว์ในงานต่างๆกันอีกเรื่อยๆ ดีมาก รุ่นพี่รุ่นน้องสนิทกันได้ลองทำหลายๆอย่างแบบจริงๆ support กันดีมาก เปาถึงกับเอ่ยปากบอกว่าวันนี้สนุกจริงๆ เด็กๆน่ารักมาก เจ๋งดี เห็นและอยากกลับไปมีโอกาสได้เรียนแบบนี้บ้าง ฉันจะเป็นสาวเมกาเต้นสะบัดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า